สนับสนุนโดยกาแฟสตาร์เวล โชริบุตะหมูกระจกรสเข้มข้น
จะว่าไปนะฝีมือเราเนี่ยมันก็ไม่น่าจะใช่ย่อยนะ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้สัก ร้อยปีนะเวงกงเวงโกะอะไรไม่ได้แอมหรอก จะว่าไปมันสวยจริงๆนะเนี่ย หาตัวจับยากจริงๆ นี่แหละนะขนาดรูปจานเปล่าที่ว่าสวยนะยังเจอเรานะเรายิ่งว่าสวย พ่อ
อ๋อ
พ่อกัดแอปเปิลของผมทำไมอ่ะ
เอาพ่อคืนให้ก็ได้อะ
คืนทำไมพ่อมันแหว่งขนาดนี้แล้วอ่ะโอ้โหต้นฉบับแอปเปิลรูปแอปเปิลของผมเนี่ย
ก็ไปเอาไอ้พวกกล้วยส้มมะละกอมะนาวมังคุดละมุดลำไยมาวาดแทนได้ไหมล่ะ
ไม่ได้พ่อจานผมเนี่ยให้วาดแค่แอปเปิลเท่านั้น
แล้วใจพ่อทำยังไงอะก็พ่อ
ผมรู้แล้วพ่อก็มาเป็นแบบให้ผม
นี่พูดไม่คิดจะให้พ่อขดตัวเป็นแอปเปิลอยู่ในจานเนี่ยบ้าเปล่า
ผมว่าพ่อพูดไม่คิดยิ่งกว่าอีกคนอะไรวะมันจะขดตัวเป็นแอปเปิลเข้าไปอยู่ในจานได้
โอ้โหนี่มันเถียงพ่อทุกคำ
ผมหมายถึงว่าให้พ่อเนี่ยเป็นต้นแบบให้ผมวาดใหม่
จะให้พ่อมาเป็นต้นแบบอะไรอ่ะไอ้ครูบอกให้วาดแอปเปิลไม่ใช่เหรอ
ครูเขาบอกว่ามีแผนสองเผื่อฉุกเฉิน
เอาแบบไหนอ่ะ
เอาแบบนักกีฬาโอลิมปิก แบบว่ากำลังยกแล้วเส้นเลือดที่แขนเนี่ยก็ปูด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 ผมจะวาดให้มันแข็งแรงที่สุดเอาให้ strong
แบบยกน้ำหนักใช่ไหม
ยกน้ำหนักเลย
แบบโอลิมปิก
โอลิมปิกครับ
ได้
อืม โอ้โหยกอะไรของพ่อเนี่ย
ก็น้ำหนักไง
ไม่ได้
เอาไงอะ
Clean and jerk
อะไรวะ clean and jerk
Clean and jerk ไงยกปุ๊บปุ้มอย่างนี้พอ
อ๋ออ๋อ
โอเคผมบอกให้หยุดคือหยุดนะ
อ่า
อ่า
เฮ้ย
อุ๊บพอนิ่งไหมนะพ่อทำแข็งแรงกว่านี้ สวยมากเลยพ่ออยู่นิ่งๆนะ
พ่อลูกทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
สวยพ่อ
ก็ตานนท์นะดิให้พ่อเป็นแบบให้มันวาดนะดิ
เหรอ
พ่อ
ฮะ
ผมวาดอยู่
อ้าวแล้วไงอะ
เริ่มใหม่เลยเนี่ย
อ่าใจเย็นใจเย็นทุกคนพักพักครึ่งก่อนละกันนี่ค่ะหนูไปซื้อแอปเปิลจากหน้าปากซอยมาสามลูกยี่สิบเองแต่เขาบอกมันกรอบมาก
ไม่ไหว เหรอ
พักกินก่อนเลยอะ
เอามา
คนละลูกคนละลูก
มาคนละลูก
ว่าทำไมพ่อถึงไม่ให้วาดอะไรที่มันง่ายๆคะจะวาดตัวเองไหม
แต่ตานนท์เขาบอกว่าครูก็ให้วาดรูปแอปเปิล
นี่ก็แอปเปิลไงพ่อ
เออทำไมแกไม่วาดแอปเปิลนี่เราก็มีแอปเปิลแล้วไอ้
เออ
มันทำไมบอกให้เร็วกว่านี้นี่กัดแอปเปิลไปแล้วแล้วทีนี้จะแอปเปิลที่ไหนมันวาดล่ะ
เอ้า เออ
ก็พ่อก็มาเป็นแบบยกน้ำหนักให้ผมเหมือนเดิมไงมาเลยพ่อพอแล้วเลิกกินเลิกกินเลิกกินเอามาเอามาเอามา เชิญพ่อ
อืม
เอาเลยพ่อ
อะไรวะ Clean and jerk
มิสเตอร์ชาตรี ปิด
พ่อหยุดอย่าเคี้ยวอย่าเคี้ยวมันคงได้
ใช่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 โอ้โหท่านี้แหละพ่อ
ฮัลโหลทุกคน อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยอะ ว้าย ตกใจหันมานึกว่ากิ้งก่าเข้าบ้าน
แม่ก็พูดเกินไปไอ้นนท์เนี่ยให้พ่อเป็นแบบให้มันน่ะ
วาดรูปอะไรอะลูก
วาดรูปสัตว์ครับนั่นไง ดูดิมันเล่นเป็นเพื่อนเลย
พอพอพอไม่ต้องโกรธนั่งลงนั่งลงนี่ทุกคนนะเตรียมพร้อมกล่าวสาธุพร้อมๆกันเลยนะเพราะว่าวันนี้แม่ไปทำบุญมาเอาบุญมาฝากทุกคนเลย
สาธุ
อนุโมทนาจ้ะ นี่ระหว่างทางกลับมานะแม่ไปเจอคุณตาคนนึงเขาน่าสงสารมากเลยอะ
แล้วอย่าบอกนะว่าแม่พาคุณตาคนนั้นมาที่บ้านเราด้วย
ถูกต้อง
เฮ้ย มีแต่คนเขาบอกว่าเก็บหมาเก็บแมวมาเลี้ยงที่บ้านนี่แม่อะไรอะเก็บคนมาเลี้ยงที่บ้าน
แล้วคุณตาเขาน่าสงสารมากๆเลยนะเขาแก่มากแล้วอะแล้วเขาก็มาตามหาลูกหาหลานเดียวดายแม่สงสารก็เลยพามาไง
คุณตาไหนที่แม่พามาอยู่ไหนอะ
ทิ้งแกไว้ข้างหน้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แหมพูดว่าทิ้งไว้ข้างหน้า
คุณตาเชิญค่ะเชิญค่ะ
มาเป็นแบบก่อน
โอ้ยไม่ไหวพ่อเป็นแบบไม่ไหวแล้วลูกเอ้ย
อีวินลูกพ่อ อีวินไปพ่อก่อน
เฮ้ยเฮ้ย พี่
เดี๋ยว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 ก่อนอะไรเนี่ยมันอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวแล้วคุณตาอะไรกันเนี่ยฮะ
อีวินลูกพ่อมาให้พ่อก่อนไงจะลูก
ไม่ใช่
เฮ้ย
ใครใครอีวิน
ใครอ่ะวินไหน
วินไหนอ่ะ
นี่คือเทรนด์การแต่งหน้าใหม่ให้สวยใสในสไตล์พริตตี้เกาหลีค่ะ โอลี่รับรองเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าพี่กาแต่งเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องสวยจนทุกคนแทบจะจำไม่ได้เลยล่ะค่ะคุณแม่
จริงเหรอคะคุณน้อง
จริงสิคะ
โอลี่ แม่ไม่เข้าใจเลยนะจะแต่งหน้านางกาดไปทำไมเปลืองแป้งเปลืองลิปสติกเปล่าๆหน้าอย่างมันเนี่ยแม่แนะนำให้นะเอาแป้งมันสำปะหลังนะแล้วก็แป้งข้าวโพดพอผสมแล้วก็พอกๆปิดหน้ามันไว้อันนี้เหมาะกับมันที่สุดเลย
คนบ้าอะไรจะเอาแป้งมันมาพอกหน้า กาดไม่ใช่ปลาสลิดนะคะจะได้ชุบแป้งทอดใช่ไหมคะน้องการ
โอ้ใช่แล้วครับพี่กาดหน้าอย่างพี่กาดนะครับผมห้ามไปเทียบกับปลาสลิดเด็ดขาดครับ
อ๋อต้องเทียบกับอะไรลูก
ปลากระโห้ครับแม่
เห็นไหม มีคุณการคนเดียวเท่านั้นแหละที่เข้าใจกาด โอ้ไม่เอานะปลากระโห้อะ
ทำไมจะไม่จำเป็นล่ะคะคุณแม่ก็พี่การนะเขาเป็นหน้าเป็นตาให้กับทางร้านถ้าเกิดว่าเขาสวยนะคะก็จะมีหนุ่มๆเนี่ยนะคะมาซื้อของที่ร้านยอดขายก็จะขึ้นพรวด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 เลยค่ะคุณแม่
น้องโอลี่เขาจบทางด้านประชาสัมพันธ์มาครับ
อ๋อเหอะแต่งอะไรก็แต่งไปเถอะอย่าให้มันไล่แขกกันแล้วกันลูก
ครับซื้อของนะครับ
จะซื้ออะไรคะน้องโต้ง
ขอโทษนะครับพี่พี่เป็นคนหรือเปล่าครับเนี่ย
ถ้าไม่ใช่คนเป็นนางฟ้าใช่หรือเปล่า
ขี้เหร่ยิ่งกว่าผีขนุนอีก ผมขอโทษนะครับ ผมเห็นหน้าพี่แล้วผมโคตรมีอารมณ์เลยพี่
มีอารมณ์ทางเพศ
อารมณ์เสียนะครับ ขอตัวครับอยากจะอ้วก
ต้องสวยจนไม่คุ้นหน้า
โอ้ยเรื่องใหญ่แล้ว
อะไร อะไร เป็นอะไร อะไรเรื่องใหญ่
ข่าวเขาล่ำเขาลือกันว่าน้องพัดมีผัว
เฮ้ย
ผัวเนี่ยรุ่นราวคราวเดียวกับตาเลยนะ
โอ้ยเห็นหน้าใสๆอย่างน้องพัด โอ้ยไม่น่าชอบของแปลกอย่างนี้เขาเรียกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจ
เข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า อย่างหนูพัดนะไม่น่าเป็นคนแบบนั้นหรอก
จะเข้าใจผิดอะไรล่ะเขาลือกันทั้งหมู่บ้านว่าสองคนเนี่ยไล่จูบกันและอีตาแก่เนี่ยเขาบอกว่ารวยมากเลยนะ
คุณพระคุณเจ้า ไอ้ที่แต่งเนี่ยพูดได้เลยหวังเงินหวังสมบัติ
แกเอาข่าวอะไรพวกมั่วมาบอกแล้วใช่ไหมเนี่ย พูดแบบนี้น้องพัดก็เสียหายนะ
แกมาว่าฉันมั่วเนี่ยแกรู้ความจริงงั้นเหรอ
รู้ความจริงดิผมเนี่ยโดนหลอกไปพันหนึ่งแล้ว
เอ้า
ตาแก่นั่นเขาเป็นคนรวยก็จริงแต่ว่าแกน่ะความจำเสื่อมไง แกมาตามหาลูกกับเมียแกนี่แล้วพอเจอน้องพัดนะแกนึกว่าลูกแกไงก็วิ่งเข้าไปกอด นัจลินเขาก็ตกใจไงแต่ว่าคิดว่าแกน่ะเป็นคนความจำเสื่อมก็เลยสงสารให้พักพิงอยู่ที่บ้านไปก่อน
เขามาตามหาใครล่ะ
เขาบอกว่าตามหาลูกกับเมียครับ เขาบอกว่าลูกแกน่าจะชื่อทวินเมียน่าจะชื่อศรีนวลและส่วนตัวแกนะครับชื่อทวันครับ